สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่รักในบ้านดินแล้วก็สนใจในบ้านดินทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับเข้ามาทำความรู้จักกับบ้านดินให้มากขึ้นนะครับ เรามักจะเห็นว่าบ้านดินเนี่ย ที่สร้างทั่วไปในประเทศไทยเนี่ย โดยทั่วไปเราจะเห็นบ้านดินประเภทที่ใช้ก้อนอิฐบล็อกนะครับ ก็คืออิฐดินดิบนะครับ ใช้ในการก่อสร้าง ผนังบ้านดินนะครับ เป็นส่วนใหญ่ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า บ้านดินเนี่ย มีวิธีการก่อสร้าง เจ็ดรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนจะทำความรู้จักกับประเภทของบ้านดินนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิป กดแชร์คลิป และเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนะครับ ก็รบกวนช่วยกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง Seeoong ช่องนี้นะครับ ผมจะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ อีกมากมาย ในอนาคตด้วยนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ หนึ่ง การก่อสร้างด้วยอิฐดินดิบ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Adobe เป็นระบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยตอนนี้นะครับ โดยใช้ผนังอิฐดินดิบเนี่ยเป็นกำแพงรับน้ำหนักของตัวอาคารทั้งหมดนะครับ ข้อดีของระบบนี้ก็คือสามารถ ทยอยทำอิฐดินดิบเก็บไว้จนกว่าจะได้ปริมาณที่เพียงพอที่เราต้องการนะครับ เราสามารถทำ เริ่มทำได้ก่อนที่จะทำการก่อสร้างบ้านนะครับ โดยสามารถที่จะ ทยอยทำแล้วก็เก็บสะสมอิฐเนี่ย ไว้ โดยที่ ทำหลังคาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนเนี่ยเข้าไป โดนตัวอิฐนะครับ ส่วนผสมของ อิฐดินดิบเนี่ย หลักๆก็จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือตัวดินนะครับ แล้วก็เส้นใยวัสดุนะครับ เส้นใยวัสดุนี่ก็อาจจะใช้ เป็นแกลบหรือเป็น ฟางก็ได้นะครับ แต่ที่เรานิยมใช้กันเป็นส่วนใหญ่ก็คือ จะเป็น แกลบมากกว่านะครับ เพราะว่าหาง่ายแล้วก็ใช้ง่ายกว่านะครับ ส่วนผสมของการทำอิฐบล็อกดินก็คือ ดินครึ่งหนึ่งแกลบครึ่งหนึ่งนะครับ หรือดินจะใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับแกลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่สภาพของดินในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราเอาดินเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็พอได้ที่แล้วเราก็นำเอาแกลบเนี่ยเข้าไปผสมนะครับ ผสมกับดิน แล้วก็ทำการย่ำ ย่ำจนเข้าเนื้อกันดีแล้วนะครับ เราก็นำเอา ส่วนผสมตรงนี้เนี่ยเข้าไปอัดในบล็อกดิน นะครับ บล็อกนี้ก็ทำจากไม้นะครับ ทำจากไม้ ซึ่งไม้เนี่ยก็จะมีขนาด ความยาว สิบ นิ้ว กว้าง หก นิ้ว ความหนาของบล็อกเนี่ยก็จะประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วก็จะใช้ ความกว้างของบล็อกประมาณนี้นะครับ หรือใคร อยากจะ ทำให้สั้นหรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับความยาวของบล็อกนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะนำเอาบล็อกตรงนี้ ไปตากแห้งนะครับ โดยที่ ใช้เวลาในการตากประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ หลังจากที่ได้ อิฐที่แห้งสนิทดีแล้วเราเราจะนำเอาอิฐตรงนี้นะครับ ไป ก่อเป็นผนังบ้านดินนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ การสร้างบ้านดินด้วยวิธีการปั้นด้วยดินเหนียว หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าขอบนะครับ เป็นวิธีการหนึ่งในการสร้างบ้านดิน ซึ่งการสร้างบ้านดินด้วยวิธีนี้เนี่ยจะใช้ระบบกำแพงรับน้ำหนักเช่นเดียวกับการก่อสร้างแบบดินดิบนะครับ ส่วนประกอบหลักของวัสดุที่ทำมาใช้ในการ ทำกำแพงประกอบด้วย ดินเหนียวทราย และก็วัสดุเส้นใยก็คือแกลบนั่นแหละฮะ เช่นเดียวกับที่ใช้กับการทำอิฐดินดิบเหมือนกันเลยนะครับ การสร้างโดยวิธีการนี้เนี่ย ได้รับการยอมรับว่าสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้นะฮะ เนื่องจากว่าการก่อสร้างแบบนี้จะใช้ ฟางเนี่ย เป็นส่วนผสมกับดินเหนียว แล้วก็ทรายทำการปั้น เป็นแผ่นแบนๆนะฮะวางซ้อนทับกันเป็นชั้นๆไป โดยระหว่างชั้นน่ะ มีการฝังฟางจากชั้นใหม่ลงไปบนชั้นเดิม ทำให้เกิดการสานกันของเส้นฟางเนี่ยระหว่างชั้นดินเดิมต่อไปเรื่อยๆนะฮะ และชั้นดินใหม่ ในระบบผนัง ทำให้ ผนังที่ก่อสร้างในระบบนี้เนี่ยมีการผสานและก็ยึดเกาะ กันเป็นอย่างดีในเนื้อวัสดุนะฮะ จึงทำให้มีความแข็งแรงมากกว่าการก่อสร้างแบบอิฐดินดิบนะฮะ การก่อสร้างด้วยเทคนิคนี้เนี่ย มีข้อดีในการเรื่อง ในเรื่องของการสร้างสรรค์จินตนาการในการสร้างอย่างไม่จำกัดเลยนะฮะเพราะว่าชิ้นงานจะเป็นเสมือนงานประติมากรรมขนาดใหญ่เลย แต่การก่อสร้างในลักษณะนี้จะ เป็นการสร้างที่ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็แรงงานค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าชิ้นงานเนี่ยจะแห้งช้า แล้วก็หากส่วนผสมของวัสดุเนี่ยที่นำมาใช้ในการก่อนั้นไม่ดี อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการ หดตัวของวัสดุ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดปัญหาในตัวอาคารในได้ในอนาคตนะฮะ ต่อไปนะครับวิธีที่สามนะครับ ก็คือการปั้นดินกับโครงไม้นะฮะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า wattle and daub นะครับ เป็นเทคนิคการก่อสร้างที่แตกต่างจากสองวิธีแรกเลยนะฮะวิธีการปั้นดินกับโครงไม้เนี่ย จะทำโดยการ สร้างโครงผนังไม้ไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นจึงจะนำไม้ไผ่ สานติดกับบริเวณช่องว่างก่อนนำดินผสมกับเส้น เส้นฟางนะครับมาฉาบทับหุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม้ไผ่ที่สานไว้ที่อยู่ด้านในเนี่ย จากสภาพแวดล้อมในการช่วยให้ไม้ไม้ไผ่เนี่ยมีอายุในการ ใช้งานเนี่ย ยาวนานมากขึ้นนะครับ วิธีการนี้เนี่ยอาคารจะต้องมีการสร้างโครงสร้างหลักของตัวอาคารในการรับน้ำหนักไว้ก่อนนะครับก็คือตัวเสา นะครับตัวเสาแล้วก็ทำหลังคาไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะ ทำตัวผนังนะฮะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ระบบกำแพงรับน้ำหนักเหมือนกับสอง ระบบแรกนี้นะฮะ ระบบนี้ผนังจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาและก็สามารถกำหนดความหนาของผนังได้ตามต้องการเลยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถสร้างได้แม้ จะอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่า เราจะทำส่วนของเสาแล้วก็ตัวหลังคาก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีหลังคาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำผนังหรือว่าฉาบผนัง ในภายหลังได้นะฮะ ต่อไปวิธีที่สี่นะครับก็คือการใช้เศษไม้หรือหินนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cordwood or stone เป็นวิธีการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นเลยนะฮะหรือวัสดุที่เหลือใช้จากการก่อสร้างร่วมกับดินเช่น ไม้หรือเศษหินเป็นต้นนะฮะ ดินที่นำมาใช้ในการก่อสร้างนั้นจะเป็น ดินเหนียวผสมกับทรายกับวัสดุเส้นใย เช่นเดียวกับที่ใช้สำหรับการก่อสร้างบ้านดินแบบอื่นๆนะฮะ หากใช้วัสดุท้องถิ่นเช่นไม้หรือวัสดุอื่นซึ่งอาจจะไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมมากนักในการก่อสร้างเนี่ย ควรจะมีการฉาบด้วยวัสดุดังกล่าว ด้วยดินนะครับเพื่อป้องกันการถูกทำลายจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ การก่อสร้างด้วยวิธีนี้ มีข้อดีในเรื่องระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับเนื่องจากว่าใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นหรือเศษวัสดุก่อสร้างที่มีส่วนในการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ต่อไปวิธีที่ห้านะครับ ก่อสร้างด้วยเทคนิคดินอัดนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Ram Earth นะครับ เป็นวิธีการก่อสร้าง บ้านดินอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่มีความเป็นมาที่ยาวนานพอสมควรนะฮะ เป็นวิธีการสร้างบ้านดินที่ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาจากความต้องการ ในการก่อสร้างเนี่ย ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเทคนิค ดินอัดเนี่ยเป็นวิธีการก่อสร้างที่ง่ายนะฮะมีความแข็งแรง และทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับเป็นเทคนิคการก่อสร้างที่ พบได้ใน แทบทุกทวีปทั่วโลกนะครับ วิธีการก่อสร้างด้วยเทคนิคดินอัดเนี่ยสามารถทำได้โดยการใช้ไม้แบบขึ้นรูปตามแนวที่ต้องการนะครับจะสร้างผนังดินเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยครับจะใช้ดินเนี่ยอัดลงไปให้แน่น รอจนดินแห้งจึงทำการถอดแบบออกนะฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความสูงที่ต้องการนะครับ วิธีการดังกล่าวเนี่ยแต่ละขั้นของผนังที่ทำการก่อสร้างควรจะมีความหนาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับเพื่อให้เนื้อดินเนี่ย ในผนังได้รับการอัด จนแน่น และก็มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะ รับน้ำหนักของโครงสร้างหลังคาได้นะฮะ วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ค่อนข้างใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีต้นทุนในการก่อสร้างค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวิธีการที่ต้องใช้แรงงานในการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ ในบางพื้นที่เนี่ย มีการ ใช้ซีเมนต์นะครับเป็นส่วนผสมในการเพิ่มความแข็งแรงของตัวผนังบ้านดินให้มากขึ้นนะครับ ต่อไปวิธีที่หกครับ การใช้กระสอบ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า earthen bag นะครับ วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ได้รับการพัฒนามาจากการทำบังเกอร์ของทหารนะฮะ และการใช้กระสอบทรายเพื่อป้องกัน น้ำท่วมด้วยนะฮะ เป็นการก่อสร้างที่มีราคาถูกและก็สามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ในการก่อสร้างจะใช้ดินเปียกบรรจุลงในกระสอบก่อนนะครับจากนั้นเนี่ย จึงนำมาวางเรียงตามแนวที่ต้องการนะครับโดยสามารถวางเป็นแนวโค้งหรือตรงก็ได้นะครับสำหรับหลังคาเนี่ยสามารถเรียงกระสอบให้เป็นโดมได้หรือ จะใช้หลังคาแบบทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยการเรียงกระสอบเนี่ย ให้เป็นผนังอาคาร จะเรียงวางซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับโดยระหว่างชั้นเนี่ยจะใช้ลวดหนามในการประสาน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของบ้านประเภทนี้ก็คือสามารถที่จะก่อสร้างในบริเวณที่มีน้ำท่วมได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสามารถก่อสร้างในขณะที่ฝนตกได้ด้วยนะครับ แต่ก็มีข้อเสียก็คือ การฉาบผนังเนี่ยให้เรียบเนี่ยสามารถทำได้ยาก และก็สิ้นเปลืองดินฉาบมากพอสมควรนะครับเพราะว่า ตัวผนังเนี่ยจะมีส่วนในการ หัวแหว่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ เนื่องจากบริเวณรอยต่อของกระสอบทรายเนี่ย ก็มีความลึกมากกว่า บ้านดินประเภทอื่นนะครับ และวิธีสุดท้ายนะก็คือวิธีการ ใช้ฟางก่อฉาบด้วยดินนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า straw ball นะครับ หรือเราอาจจะเคยได้ยินว่าบ้านก้อนฟางนั่นเองนะครับ เป็นการก่อสร้างโดยใช้ก้อนฟางอัดนะครับนำมาวางเรียงกันลักษณะเดียวกับการก่ออิฐ โดยผนังฟางอัดนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นผนังรับน้ำหนักได้หรือจะใช้ร่วมกับโครงสร้างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ลักษณะของโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยถูกนำมาใช้สำหรับก่อสร้างที่อยู่อาศัยในแถบที่ราบ แอฟริกานะครับมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะฮะ ด้วยคุณสมบัติของฟางนะครับที่มีความเป็นฉนวนสูงนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยป้องกันความร้อนนะครับเข้าสู่ตัวอาคารได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บ้านฟางนี่จะจะเย็นนะครับ จะทำให้บ้านเนี่ยมีอากาศค่อนข้างเย็นภายในนะฮะ ข้อควรระวังก็คือ เรื่องความชื้นนะครับ แล้วก็แมลงซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายให้กับตัวอาคารในภายหลัง นอกจากนั้นเนี่ยผนังฟางอัดเนี่ยยังต้องการพื้นที่สำหรับ โครงสร้าง ผนังมากกว่า การก่อสร้างแบบอื่นๆนะฮะ การก่อสร้างโดยใช้ฟางนั้น ควรมีการแยกส่วนของโครงสร้าง ซึ่งเป็นฟางให้ห่างจากส่วนของด้านล่างพื้นด้านล่างนะอาจจะเป็นเรื่องน้ำท่วมหรือว่า ตัวฝนอาจจะชะ ล้างเวลาฝนตกได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ยกไอ้ตัว ไอ้ส่วนที่เป็นก้อนฟางน่ะสูงจากพื้นพอสมควรนะครับ และเลือกใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติในการป้องกันความชื้นเนี่ยรองรับด้านล่างนะฮะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้ไม้ไผ่หรือว่าตะแกรงลวดเนี่ยครับสำสำหรับในการ เชื่อมยึดผนังฟางเข้าด้วยกันนะครับ นอกจากนั้น การฉาบผนังยังสามารถใช้ดินผสมทราย และก็วัสดุเส้นใยมาฉาบทับ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การก่อสร้างบ้านดินมี เจ็ด วิธีนะครับ ก็คือ หนึ่ง การก่อสร้างด้วยอิฐดินดิบ สอง การปั้นด้วยดินเหนียว สาม การปั้นดินกับโครงไม้ สี่ การใช้เศษไม้หรือหิน ห้า การก่อสร้างด้วยเทคนิคดินอัด หก การก่อสร้างด้วยกระสอบ เจ็ด การใช้ฟางก่อฉาบด้วยดิน หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บ้านก้อนฟางนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ เจ็ด วิธีในการสร้างบ้านดินนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ วิธีการไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไป ศึกษาต่อนะครับ เรียนรู้ วิธีการ ให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ใน วิธีการในการสร้างบ้านดินในแต่ละวิธีการนะครับ ถ้าชอบแบบไหนแล้วก็เห็นว่าเหมาะกับตัวเอง เหมาะกับสภาพพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ ลองนำเอาไป ทำกันดูนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง Seeoong มีหลากหลายเรื่องราวในนั้นด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ